สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับ จะมารีวิวเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพานะครับ หรือว่า Portable DVD นะครับ ดี วี ดี พกพายี่ห้อ AJ นะครับ คุณผู้ชมครับ เป็นรุ่น อ่า พี ซี ดี หนึ่งหนึ่ง ดี นะครับ นี่คือชื่อรุ่นนะครับ พี ซี ดี หนึ่งหนึ่ง ดี นะครับ เป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพายี่ห้อ AJ นะครับ มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ของมันเลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับอะแดปเตอร์ก็ AJ เลยนะครับ แล้วก็รุ่น พี ซี ดี หนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ของมันเลยนะครับ วิธีการเสียบอะแดปเตอร์นี่ก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ อ่ามาดูช่องต่อต่างๆนะครับ ว่ารุ่นนี้มีช่องต่ออะไรกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า ดี วี ดี พกพาเครื่องนี้นะครับ ช่องแรกนะครับเป็นช่องต่อ ยู เอส บี นะครับ เรา Copy เพลง เอ็ม พี สาม หรือว่า Copy ไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ลงนี้สามารถดูหนังฟังเพลง เอ็ม พี สาม ได้ อันนี้การ์ดก็เช่นเดียวกันนะครับ คุณสมบัติก็ คุณสมบัติก็ทำงานเหมือนกับ ยู เอส บี นะครับ แล้ว Copy ลงการ์ดแล้วก็เสียบเข้าช่องนี้นะครับ เป็นพวก เอส ดี การ์ดนะครับ พวก เอ็ม เอ็ม ซี นั่นเอง ตัวนี้ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้ phone นะครับ สามารถเสียบหูฟังได้นะครับ ฟังหูฟังหรือว่า อาจะต่อออกไป phone ก็คือจะต่อออกไปใส่แอมขยายได้นะครับ หรือเสียบหูฟังได้ ตรงนี้ เอ วี out หมายความว่าเราจะต่อออกทีวีจอใหญ่ๆก็ได้นะครับ เอ วี out ก็หมายความว่าสัญญาณภาพออกนะครับ สีเหลืองๆสัญญาณภาพไปออกทีวีจอใหญ่ เอ วี in นะครับ ก็หมายความว่าเราสามารถที่จะนำสัญญาณวิดีโอต่างๆ มาเข้าเครื่องนี้แล้วออกจอนี้นะครับ กรณีเรามีเครื่องเล่น ดี วี ดี ภายนอกหนึ่งเครื่องนะครับ สมมติสมมุติว่าเรามีเครื่องเล่น ดี วี ดี หรือเครื่องเล่นวิดีโอ หรือว่ากล่องดิจิตอลนะครับ เราก็หาสายมันนะครับ มาเสียบเข้าตรงนี้ได้เลย แล้วก็ สัญญาณภาพก็ออกจอตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ปุ่ม power on off ก็คือเปิดปิดนะครับ ตอนนี้ผม off ไว้อยู่นะครับ ถ้าเลื่อนมาทางขวาก็คือ on นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ อ่าเสียบปลั๊กลงไปเลย เสียบปลั๊กไฟนะครับ เสียบปลั๊กไฟฟ้าปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ on นะครับ เปิดเครื่องอ่ะผมจะทำการเปิดเครื่องนะครับนี่เอา จอมันขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ให้เลื่อนมาทางนี้นะครับ on นะครับปุ๊บ เราเลื่อนมาทาง on ปั๊บอย่างนี้นะครับ มันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ครับ ตอนนี้ผมทำการเปิดเครื่องแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพายี่ห้อ AJ รุ่น พี ซี ดี หนึ่งหนึ่ง ดี นะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ การเล่นแผ่นนะครับ ให้ ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ในการเล่นแผ่นของเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพายี่ห้อ AJ นะครับ คุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวแผ่นแรกนะครับ ผมจะทำการ ทดสอบให้ทุกท่านได้ดูก็คือแผ่น ซี ดี Audio นะครับ มีกี่เพลงครับ มีพวก สิบ เพลง สิบสอง เพลง เขาเรียก ซี ดี Audio นะครับ ฟังเพลงให้เสียงดีมากนะครับ พวกนี้ อ่า ซี ดี Audio นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ซี ดี Audio ใส่เข้าไป มันก็กำลังอ่านนะครับ มันบอกว่ากำลังอ่านข้อมูลนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่ารอแป๊บหนึ่งนะครับกำลังอ่านข้อมูลนะครับ AJ หัวอ่านดีนะครับ นี่ครับ อ่านแล้วครับ นี่ก็มีเพลงมาแล้วครับ เห็นไหมครับ อันนี้เพลง ซี ดี Audio นะครับอ่าลองกด next ดู นี่กด next ไป อ่ากด next ไปอีกเพลงหนึ่ง ปุ่ม next ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ปุ่ม stop ก็จะอยู่อ่า stop นะครับ stop แล้วก็ตรงนี้ก็เอาแผ่นออกนะครับตรงนี้ก็กด อ่ากดตรงมุมนี้ได้เลยนะครับในการเอาแผ่นออกนะครับนี่ตรงนี้กดตรงนี้ อ่ามุมนี้ปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับแผ่นมันก็จะออกแล้วก็หยิบแผ่นออกมา อ่า ซี ดี Audio ผ่านไปนะครับต่อไปก็มาดูแผ่น เอ็ม พี สาม นะครับ แผ่น เอ็ม พี สาม ก๊อปทั่วๆไปมีมีรอยเยอะทีเดียวนะครับรอยขีดข่วนเยอะมากเพราะผมใช้ ทดลองผมใช้ทำการ test ทดลองเครื่องเล่น ดี วี ดี ผมในชุดนี้ในแผ่นพวกนี้หมดเลยนะครับ อ่านะครับกำลังอ่านแผ่นนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในการอ่านแผ่นของเครื่องเล่น ดี วี ดี AJ รุ่น พี ซี ดี หนึ่ง หนึ่ง ดี ตัวนี้นะครับแผ่น เอ็ม พี สาม ก๊อปนะครับเป็นแผ่นปรินโก้ด้วยนะครับนี่ครับ ก็อ่านปกตินะครับใส่แผ่นเข้าไปก็อ่านเลยนะครับ อ่ะผมกด next นะครับเนื่องจากว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นะครับคุณผู้ชมครับ เอ็ม พี สาม หรือว่าเพลงต่างๆฟังนานไม่ได้นะครับ มันติดลิขสิทธิ์อ่าเวลาที่ผมเอาขึ้น YouTube นะครับมันจะติดลิขสิทธิ์เขา อ่าก็ next ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเล่นได้ปกตินะครับอ่าผม stop นะครับ stop แล้วก็เอาแผ่นออกก็ตรงนี้ได้เลยนะครับกดตรงนี้นะครับกดปุ๊บนี่ครับ อ่าเอาแผ่นออกอ่า ซี ดี Audio ผ่านไป เอ็ม พี สาม ผ่านไปนะครับต่อไปก็ เอ็ม พี สาม อ่าก็ต่อไปก็ วี ซี ดี นะครับแผ่น วี ซี ดี นะครับมาดูกันว่ามันจะอ่านได้ทุกแผ่นดีไหมนะครับพวก AJ นะครับเครื่องเล่น AJ ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ามาดูกันนะครับ แผ่น วี ซี ดี นะครับแผ่นแผ่นนี้แผ่น วี ซี ดี แผ่นหนังนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าก็ใช้ได้ปกตินะครับ <coughs> ในการเลือกแผ่นมาลองผมจะหาแผ่นที่มันมีลายๆนะครับเพราะว่าผมจะดูความสามารถของการอ่านแผ่นต่างๆนะครับถ้าแผ่นมีลายถ้าเครื่องอ่านได้นี่แสดงว่าเครื่องเจ๋งจริงนะครับหัวอ่านเจ๋งจริงนะครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับอ่า stop นะครับ วี ซี ดี ก็ปกตินะครับอ่าต่อไปจะมาลอง ดี วี ดี นะครับอ่านทุกแผ่นนะครับ ซี ดี Audio เอ็ม พี สาม วี ซี ดี ดี วี ดี นะครับ อ่าอันนี้แผ่นไทยบ้าน สองจุดสอง นะครับแผ่นก๊อป ตามตลาดนัดนี่แหละครับผมซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ อ่าฟังเสียงอ่านนะครับกิฟเลยนะครับ อ่าเยี่ยมนะครับอ่านเลยนะครับนี่คือปุ่ม stop นะครับ stop ปุ่มนี้แล้วก็ปุ่ม play หรือว่าปุ่ม pause หยุดชั่วคราวอันนี้กรอถอยหลังอันนี้กรอเดินหน้าอันนี้ volume นะครับปรับเสียงขึ้นปรับเสียงลงนะครับอันนี้ก็คือ set up นะครับปุ่มตรงนี้ปุ่ม set up นะครับ ตรงนี้ก็ลูกศรขวาซ้ายขึ้นลงแล้วก็ enter หรือว่าโอเคก็ตรงกลางนะครับ อ่าตรงนี้ปรับเสียงได้ด้วยนะครับ ปรับเสียงได้แล้วก็นี่เมนูนะครับ ปรับเสียง audio ได้นะครับ หมายความว่าเราดูหนังฝรั่งอาจจะปรับเสียงเลือกเสียงพูดฝรั่งพูดไทยนะครับ อ่าหนังเรื่องไทยบ้านนะครับ อ่าใช้งานได้ปกตินะครับอ่าผม stop ก่อน อันนี้แผ่น วี ซี ดี อ่า ดี วี ดี แล้วนะครับอ่าครบแล้วนะครับ ผมเล่นแผ่น ซี ดี วี ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็ ดี วี ดี นะครับ เหลือหนึ่งอย่างที่จะทดสอบให้ทุกท่านได้ชม ยู เอส บี นะครับอ่า ยู เอส บี นี่ครับ ยู เอส บี ผม Copy เพลง เอ็ม พี สาม ลงไปแล้วนะครับ หมุนเครื่องมาเลยครับอ่าเสียบเข้าตรงนี้นะครับ ดูรูมันดีๆนะครับ ว่ารูมันตรงไหนมีช่องตรงไหนไม่มีช่องอย่าไปเสียบผิดนะครับอ่าเสียบเข้าไปแล้วนะครับปึ๊บดันเลยนะครับอ่าดันเลยนะครับนี่ผมเสียบอ่าปึ๊บดันเข้าให้สุดนะครับ ไฟกระพริบแดงๆตรงนี้ขึ้นแล้วก็แสดงว่ากำลังอ่านแผ่นนะครับ และหน้าจอก็บอกว่าโปรดรอนี่ครับเล่นอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ครับ ในระหว่างที่เราเล่นไปไฟแดงๆในนี้มันก็จะกระพริบอยู่ไฟแดงๆใน ยู เอส บี ถ้าใครมีไฟ ถ้าใครไม่มีไฟก็ไม่กระพริบนะครับผมกด next ใหม่นี่ครับไฟตรงนี้ ยู เอส บี ผมมันมีไฟมันก็เลยกระพริบ ถ้า ยู เอส บี ของท่านใดไม่มีไฟมันก็จะไม่มีกระพริบนะครับอ่าผม next ไปเรื่อยๆนะครับ เปิดนานไม่ได้ติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่คือ ยู เอส บี นะครับปึ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับ นี่คือการทดสอบ ยู เอส บี นะครับ ผมใส่ ยู เอส บี ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการเล่นจาก ยู เอส บี นะครับ ไม่ได้เล่นจากแผ่นนะครับ นี่ครับแผ่นไม่มีนะครับ เอาแผ่นออกหมดแล้ว อันนี้เล่นใน ยู เอส บี นะครับคุณผู้ชมครับอ่ากดเล่นก็สบายนะครับ เล่นสบายสบายเลยอ่าเสียงดีด้วยนะครับ ฟังเพลงเสียงดีนะครับ เอาละครับ จะทำการ stop แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวขายเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพายี่ห้อ AJ รุ่น พี ซี ดี หนึ่งสิบ ดี นะครับ ตัวนี้จอ สิบ นิ้วนะครับ จอใหญ่ทีเดียวนะครับ ตัวนี้จอ สิบ นิ้วแล้วก็สภาพสวยทีเดียวนะครับ ท่านใดจะเอาก็ขาย เก้าร้อย บาทนะครับ มีค่าส่ง หนึ่งร้อย บาทนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ